ค่ะสวัสดีค่ะเจอกันครัวคุณภีมวันนี้นะคะก็นี่จ้ะ เราจะกินปูกันนะจ๊ะปูนะคะปูนะคะขาปูนะคะ โอเคค่ะแล้วก็เลยพี่ภีมก็เลยจะมาทำน้ำจิ้มนะคะก็จะมีนี่ค่ะ หอมเจียวเออไม่ใช่หอมเจียวเป็นหอมอย่างก็หอมดองนะคะ น้ำตาลทรายแดงนะคะพี่ภีมใช้วิธีรัดมะนาวนะคะเออให้กล้องโบมนี่ฮะกูนี่ แล้วก็กระเทียมนะคะพริกขี้หนูนะคะแล้วก็ผักชีนะคะและที่สำคัญนะจ๊ะนี่พี่ภีมใช้วิธีรัดนะจ๊ะ หนีวิกกี้หนีน้ำร้อนลูก น้ำร้อนที่เราใส่ไมโครเวฟนะจ๊ะใส่ไปเลยจ้ะนี่อย่างนี้เลยนะจ๊ะโอ้โหเป็นน้ำเชื่อมทันทีทันใดเลยเห็นไหมคะ ครัวคุณภีมนะจ๊ะนางจะใช้สบับนะคะ ฉบับแบบว่าเร่งด่วนทันใจอะไรอย่างนี้นะคะพริกขี้หนูใส่ลงไปเลยค่ะ กระเทียมกระเทยอะไรก็ใส่ลงไปเลยนะจ๊ะตรงนี้ ครัวนะคะบางทีการทำครัวนะคะเราไม่ต้องไปพิถีพิถันอะไรมากนะคะรสชาติของมันออกมาอร่อยก็พอค่ะวิธีบางทีเราทำอะไรรัดได้เราก็รัดนะใช่เห็นไหมเป็นน้ำเชื่อมได้เห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวให้ดู นี่เห็นไหมเป็นน้ำเชื่อมละ อ่าต่อไปนะคะก็ เทียมเจียวทำไงเออเทียมเจียวอีกแล้วอีดอก นี่จ้ะ ซอยยิกอย่างนี้เลยนะคะ อืมอุ้ยหีร่วงวิกกี้ สักสองหัวนะคะเพื่อความแบบว่าแดวแห้วนะจ๊ะ พอตะกี้หัวตะกี้ลงไปอย่างนั้นเลยจ้ะ เชิดไหมเชิด ผักชีนะจ๊ะนี่เลยจ้ะ ชอบค่ะ อืม เสร็จแล้วก็เอามีดมาจ้ะมาเขี่ยมะนาวจ้ะ นี่นะจ๊ะเห็นไหมครัวแบบ เว่นเวอร์เว่นเวอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะน้ำมะนาวเขาจะซื้อมาเป็นลูกเป็นแรกยังไงก็ได้นะจ๊ะ อ่าฮะ นี่ค่ะวิกกี้ไม่ต้องมาเลียแข้งเลียขามามี แล้วก็มันมีกับข้าวเก่าเมื่อวานนะคะที่เราไปกินร้านอาหารไทยมาแต่เราไม่ได้รีวิวเราไม่ได้อะไรสักอย่างเลยนะคะเพราะว่าต้องการใช้ ช่วงแบบว่าสวีทกับสามีนิดนึงนะคะ หลายคนบอกแอบอันนี้น้ำจิ้มตัวอี้บอกกดแล้วไล่กดให้ด้วย เข้าใจไหม ขอตัวไปบีบมะนาวก่อนเดี๋ยวมาเสียเว ค่ะใครจะใส่ถั่วตรงถั่วตัดก็ใส่นะจ๊ะดิฉันไม่มีนะคะ อ่อน เออลืมเสียบปลั๊ก <laughs> กดสุดพลังค่ะ อ่อน ทำไว้เยอะๆค่ะ พรุ่งนี้ทำน้ำกุ้งแช่น้ำปลาต่อเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปั่นไปเรื่อยๆนะคะช่วงครัวคุณภีมนะจ๊ะ เห็นไหมทำง่ายค่ะ เก็บไว้ในโหลเบาๆซอฟๆค่ะต่อไปนะจ๊ะมันเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เปิดฝาชิมค่ะ โอ้โหหูกลิ่นแบบว่า แด่วแห้วมาก น้ำมะนาวอีกนิดนึงค่ะโอเค ฉันขอไปเจียมะนาวเพิ่มกันเนาะนี่ค่ะ เราก็ทำการ ให้มันน่วมนะคะผัวยังไม่กลับบ้านอีดอกจะห้าโมงแล้วเป็นแรดที่ไหนเนี่ย ค่ะต่อไปนะจ๊ะเราก็ปั่นอีกหนึ่งรอบนะคะให้มันเข้ากันนะจ๊ะ ช่วงที่ปั่นเราก็ไปตั้งน้ำร้อนรอนะคะเพื่อเราจะลวกปูนะคะผัวมาแล้วค่ะ อือหือ งามงด โอ้เลิศ นี่จ้ะเรียบร้อยค่ะ ความงามเห็นไหม
No doubt he'll charge for it,
นี่ค่ะ น้ำจิ้มค่ะ
make some money.
แซ่บไหม
But
โอ้อันนี้ยังเป็นหัวอยู่ไม่เป็นไร
but on the uh, on the.
นี่จ้าขาปูเป็นไงล่ะคะฉ่ำๆน้ำร้อนๆเตรียมลงนะจ๊ะ อือหือกินกันซอฟๆนะคะเอาไปแค่ลวกธรรมดาเพราะมันสุกแล้วนะคะ นี่ค่ะนี่ก็ลวกนะคะแบบไวๆนะจ๊ะนี่ก็ ตอนที่ ตอนที่เราลงไปก่อนนะคะขึ้นมา อืม น่าทานไหมคะ อันนี้ก่อน จำได้ อือหือ นี่นะคะ ปูปรู นี่จ้าร้อนๆค่ะพร้อมเสิร์ฟ ปูอาหารค่ะนี่ข้าวผัดปูนะคะ แหนมสดนะคะน้ำจิ้มง่ายๆค่ะ สวัสดีค่ะมากันเลยนะจ๊ะ ผมทัดหู ขนน่ะขนบังฉันนะ อืม คัดฟิลอีกแล้วคัดฟิลอีกแล้วค่ะ นี่จ้ะ อือหือ นี่น้ำจิ้มนะขอจุ่มลงไปแบบว่าอันแรกก่อน อือหือ อือหือ อือหือดูดเลย ต่อไปนะจ๊ะ อือหือ You want the sauce bowl, please?
Hmm?
The sauce.
A bowl for the sauce?
Yes, bowl for sauce. Mm.
Big bowl, little bowl.
Little one ดีโอเคค่ะ เล็บยาวไปนิดนึงค่ะ กลัวเล็บหักนะคะ ค่ะใช้ส้อมเลยนะคะในการฉีก กูกลัวเล็บกูหักมาก อือหือ เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะ โอ้โห ดูสิ อืม ลองไหมครับ อือหือ แป๊บนึงนะจ๊ะ อ่ะ small bowl มาให้ฉันเพ Can you speak Thai? What you learn today?
I don't have my book with me.
ฮะ
I don't have my book with me.
Oh, you a book.
No, I'm writing it down.
Oh. Oh, write it down too. Learn how to. อืม ง่ายๆค่ะวันนี้ อาหารเบาๆนะคะมี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อเอ็ดครับ
อืม อืม ผมชื่อเอ็ดครับ โอเค
That's not.
Just a minute ก่อน
Um,
ถังขยะอยู่ข้างๆเลยเอามา
I'm missing a part of it. Sadi.
โอ้
I don't remember. Sadi something.
อือฮึ
Or are you, or how are you?
สบายดีไหม
Is that it says Sadi Mai?
สบายดีไหม
Sadi.
อือฮึโอเคค่ะ แล้ววิการขอตัวไปกินก่อนค่ะ